สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริง ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมรับมือแอสตันวิลล่า เชื่อคริสเตียโนโรนัลโดและตัวหลักคนอื่นจะคืนทัพพร้อมหน้าพร้อมตา หลังได้พักในเกมบอลถ้วยกลางสัปดาห์ โอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับมานำทัพปีศาจแดงเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ 25 กันยายนนี้ หลังพบความผิดหวังเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา แมนยูเพิ่งกระเด็นตกรอบ 3 คาราบาวครับ หลังพ่ายกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด 0-1 โดยที่โซชาตัดสินใจพักผู้เล่นตัวจริงยกทีม และแน่นอนว่าจะกลับมาจัดเต็มเหมือนเดิมในเกมพบกับวิลล่า เพื่อเก็บ 3 คะแนนเต็มให้ได้ นัดนี้โซชาคงจะมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิม โดยมีดาวิด ดิเคอาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนลงเฝ้าเสา หลังเปิดโอกาสให้เฮเรสันได้เล่นในบอลถ้วย ส่วนแบ็กโฟร์ให้อารอนวานบิสซาก้ากลับมาประจำการในตำแหน่งแบ็กขวา ส่วนลุคชอยืนแบ็กซ้าย ขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นลาเฟวารานกับแฮร์รี่แม็กควาย ส่งผลให้วิกตอร์ ลินเดเลิฟต้องกลับไปนั่งสำรองตามเดิม ขณะที่มิดฟิลด์คู่กลางสกอตต์แม็กโทมิเน่กลับมาฟิตสมบูรณ์แล้ว และจะได้มาเล่นร่วมกับเฟร็ด ส่งผลให้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกกับเนมายามอติชต้องกลับไปรอโอกาสข้างสนามตามเดิม ด้าน3แนวรุก เมสันกรีนวูดออกสตาร์ททางขวา บรูโน่ เฟร์นันด์คอยปั้นเกมตรงกลางสนาม ป็อกบาเล่นทางซ้าย ขณะที่เจดอนซานโชเป็นสำรอง หลังยังเค้นฟอร์มเก่งไม่ออก ส่วนกองหน้าตัวเป้าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดที่ได้พักมาเต็มที่ หลังจากทำผลงานเยี่ยมลงเล่น 3 นัดยิงไป 4 ประตู นับตั้งแต่ย้ายจากยูเวนตุสกลับมาค้าแข้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรอบ 2 ขณะที่เอดิสันคาวานี่พร้อมรับบทบาท super sub หลังกลับมาฟิตเต็มที่แล้ว โอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าคริสเตียโนโรนัลโดและเอดินสันคาวานี่สามารถลงเล่นคู่กันได้อย่างแน่นอน ท่ามกลางความกังวลใจ เกี่ยวกับโอกาสในการลงสนามที่น่าจะถูกจำกัดลงของสตาร์ชาวอุรุกวัย แข้งวัย 36 ย้ายมาและสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมมาครองได้อย่างเหนียวแน่น ด้วยฟอร์มการยิง 3 ประตูจาก 4 นัดแรก ขณะที่คาวานี่ซึ่งมีอาการบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้ ก็เพิ่งกลับมาลงซ้อมได้ และอาจจะกลับมาลงเล่นกับแอสตันวิลล่าในเกมวันเสาร์นี้เลย มันน่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นทั้งสองคนเล่นด้วยกัน โซชากล่าวถึงโรนัลโดและคาวานี่ในบทสัมภาษณ์ก่อนเกมสุดสัปดาห์นี้ ผมมั่นใจว่าพวกเขาเป็นคู่หูที่ลงตัว หากเราเจอทีมที่ตั้งรับและไม่ให้พื้นที่ที่เราเล่น ผมคิดว่านั่นจะเป็นสถานการณ์ที่ทั้งคู่จะก้าวเข้ามาช่วยเราได้ สโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์ให้ความสนใจที่จะคว้าตัวอองโตนี่ มาซิยาลกองหน้าตัวสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีก โดยอาจแลกตัวกับตองกีเอนโดเบเล่ที่เพิ่งตกเป็นเป้าหมายของปีศาจแดงเมื่อไม่นานมานี้ ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว โดยการย้ายมาร่วมทีมของคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ส่งผลให้โอกาสลงสนามของกองหน้าชาวฝรั่งเศสนั้นเหลือน้อยลง จนทำให้มีข่าวว่าเจ้าตัวอาจจะย้ายทีมในช่วงเดือนมกราเพื่อโอกาสการลงเล่นเป็น 11 ตัวจริง ท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นหนึ่งในหลายทีมที่แสดงความสนใจในตัวกองหน้าวัย 25 ปีรายนี้ โดยพวกเขาหวังจะดึงเข้ามาทำหน้าที่ล่าตะข่ายแทนที่แฮร์รี่เคน ที่ในขณะนั้นมีข่าวกับแมนซิตี้อย่างหนาหู อย่างไรก็ตามแม้สเปอร์จะสามารถรั้งเคนเอาไว้กับทีมต่อไปได้ แต่ก็ยังไม่ล้มเลิกความคิดที่จะคว้ามาซิยามาร่วมทีม ในขณะเดียวกัน แมนยูก็เพิ่งมีข่าวให้ความสนใจดองกีเอนโดเบเล่เมื่อสัปดาห์ก่อน จึงทำให้สื่อในอังกฤษอย่าง The Express เชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่เอสปริโตซานโตจะยื่นข้อเสนอแลกตัวกันในเดือนมกรานี้ รายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าแมนยูพร้อมเปิดทางให้กองหน้าวัย 25 ปีได้ย้ายทีม โดยพวกเขาหวังจะได้ค่าตัวอย่างน้อย 40 ล้านปอนด์ ขณะที่นูโน่ก็เปิดเผยว่ามิดฟิลด์ของไก่เดือยทองเองก็ไม่มีความสุขในการค้าแข้งในถิ่นนอร์ทลอนดอนเท่าไหร่นัก ทีมเชอร์วูดเชื่อคริสเตียโนโรนัลโดจะพร้อมเข้ารับงานคุมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนที่โอเลกุน่าโซชาในอนาคตอันใกล้ เมื่อสโมสรต้องมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่ กุนซือชาวนอร์เวย์รับช่วงต่อจากโชเซ่ มูรินโญ่และสามารถพัฒนาสภาพแวดล้อมโดยรวมของสโมสรให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และหลังจากการเสริมทัพอย่างเต็มที่ในซัมเมอร์ที่ผ่านมา แฟนๆก็เริ่มเรียกร้องถึงความสำเร็จที่จับต้องได้อย่างถ้วยรางวัลบ้างแล้ว และการตกรอบคาราบาวคัพเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ก็ยิ่งทำให้ตำแหน่งของเขา และอนาคตของเจ้าตัวดูจะสั่นคลอนพอสมควร โดยอดีตกุนซือท็อตแนมฮอสเปอร์และกูรูชื่อดังระบุว่าเราอาจจะได้เห็นซูเปอร์สตาร์วัย 36 ผันตัวรับหน้าที่คุมทีมเร็วกว่าที่คิดก็เป็นได้ ผมเห็นภาพโรนัลโดเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใน 18 เดือนข้างหน้านี้ ผมคิดว่ามันโอเคที่โรนัลโดมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมอยู่ข้างสนาม โอเล่จะต้องยอมรับกับเรื่องเหล่านี้ได้ ถ้าเขาเป็นคนนำโรนัลโดกลับมาเอง เขารู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นเช่นไร เราเคยเห็นเขาทำหน้าที่มันในเวทีระดับประเทศ เขาจะเป็นผู้จัดการทีมอย่างแน่นอน 100% ในอนาคตข้างหน้า ผมกล้าพนันได้เลยว่าเขาจะเป็นผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดในอีก 18 เดือนข้างหน้าอย่างแน่นอน ผู้เล่นแมนยูที่เคยสวมเสื้อเบอร์ 7 และถูกยกให้เป็นตำนานบนหน้าประวัติศาสตร์สโมสรมีอยู่ไม่กี่คน จากจอร์จเบส ไบรท์ รอบสัน เอริกคันโตนา เดวิดเบคแฮม กระทั่งมาเป็นคริสเตียโนโรนัลโด ซึ่งสืบทอดถึง 2 ช่วงเลยทีเดียว แข่งที่ว่ามาทั้งหมดต่างมีบทบาทสำคัญนำความสำเร็จมากมายสู่สโมสร จึงช่วยไม่ได้ที่จะต้องเกิดการเปรียบเทียบเป็นธรรมดา คำถามที่น่าสนใจคือระหว่างคันโตนากับโรนัลโดมีความแตกต่างกันอย่างไร และใครเจ๋งกว่ากัน ที่เราเกิดคำถามดังกล่าว ส่วนหนึ่งทั้งคู่เป็นแข้งแนวรุกที่สามารถกำหนดชะตาของผลแต่ละเกมได้อยู่บ่อยครั้ง อิทธิพลของกองโต้และโรนัลโดเยอะมากจริงๆ ไหนจะเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดเป็นระยะเวลาที่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ คันโตนาอยู่โยกรับใช้รวม 5 ปีด้วยกัน ตั้งแต่ปี 92 ถึงปี 97 ในขณะที่โรนัลโดยุคแรกตั้งแต่ปี 2003 ถึง 2009 ก็ประมาณ 6 ปี นอกจากเซอร์เล็ก ฟูกูสันผู้จัดการทีมซึ่งเป็นบุคคลสำคัญ เจียระไนให้ทั้งสองเป็นเพชรเม็ดงามส่องประกายแวววาว น่าจะตอบคำถามได้แบบรู้แจ้งแทงทะลุ เพื่อนนักเตะที่ทันเล่นกับทั้งสองก็น่าจะฉายภาพต่างๆให้เห็นอย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน พอสโคเองก็เหมาะสมมากหากไปง้างปากให้ชำแหละทั้งคู่ เพราะเขาคือผู้เล่นแนวรุกที่เติบโตมาจากการได้เรียนรู้วิชาลูกหนังของคันโตนา ขณะที่อีกด้านเขาคือรุ่นพี่ที่โรนัลโดให้ความเคารพนับถือเรื่องฝีเท้า ไม่เคยตั้งข้อสงสัยหรือคำถามอันใดเลย แล้วการ return ของโรนัลโดก็นับว่าน่าสนใจ หลังจากห่างหายไปนานถึง 12 ปีเต็ม เขากลับมาอีกครั้ง มันไม่น่าจะเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ทว่าเมื่อแข้งวัย 36 ระเบิดฟอร์ม 4 ประตู จากการลงเล่น 3 นัด สะท้อนให้เห็นถึงมาตรฐานที่แทบไม่ขาดตกบกพร่องไปจากเดิม เมื่อ 2 วันก่อน ทาง Premier League Production มีโอกาสสอบถามประเด็นนี้กับสโค ซึ่งก็ได้ให้คำตอบว่าอย่างน่าสนใจเลยทีเดียว แน่นอนว่าทั้งสองคนนี้มีความคล้ายกันหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์มาตั้งแต่กำเนิด สัญชาตญาณอันยอดเยี่ยม เซนส์บอลอันเป็นธรรมชาติสร้างมา หรือใครจะบอกว่าพระเจ้าประทานมาให้ก็ตามแต่ นอกจากนี้คันโตนากับโรนัลโดยังขยันขันแข็งในการฝึกซ้อมไม่ต่างกันอีกด้วย ช่วงที่ย้ายจากลีดยูไนเต็ดมาใหม่ๆ กองโต้ซ้อมยันค่ำมืด หลังจบคอร์สปกติแล้วยังเดินไปหาเจ้าหน้าที่ทีม ให้หาเด็กเยาวชนมา 2-3 คน ไว้สำหรับเป็นคู่ซ้อมแบบต่างๆ เด็กเหล่านั้นมักจะมีพอสโค เดวิดเบคแฮมและนิกกี้บัตรวมอยู่ด้วย จึงได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาไปในตัว เฟอร์กี้ประทับใจคุณสมบัติชนิดของคันโตนาเหลือเกิน หายากมากที่จะมีนักเตะคนไหนอยู่ซ้อมไม่ยอมกลับบ้านง่ายๆ ส่วนใหญ่พอจบก็เบิ่งรถโกยแนบทันที ไม่ก็ไปปาร์ตี้หรือรีบดินเนอร์กับครอบครัว ว่ากันว่าการซ้อมเกินเวลาเพื่อแก้ไขจุดอ่อนและเพิ่มศักยภาพให้จุดแข็งของคันโตนา กลายเป็นแบบอย่างของผู้เล่นรุ่นต่อมาด้วย เบคแฮมซึมซับเอาส่วนนี้ไป จะรู้ตัวหรือไม่ก็ช่างเถอะ แต่บรรดาสตาฟโค้ชและเพื่อนร่วมทีม ต่างคุ้นเคยกับเด็กผมทองหน้าตาหล่อเหลา ปั่นฟรีคิกฝึกฝนอยู่คนเดียวเสมอ ในขณะเดียวกันพอสโคก็สัมผัสได้ถึงความมุมานะความพยายาม เพื่อก้าวไปเป็นที่ยอมรับของทุกคน โรนัลโดก็เช่นกัน ดาวเตะโปรตุเกสซ้อมอย่างเอาเป็นเอาตายแทบทุกวินาที แทบไม่มีหยุดหย่อน จริงจังซะคนอื่นๆรู้สึกว่าแย่ตามไปด้วย นิสัยเช่นนี้ติดตัวมาตั้งแต่เมื่อครั้งเล่นให้กับทีมเยาวชนสปอร์ติ้งแล้ว บ่อยครั้งที่ลุกจากที่นอนไปซ้อมบอลจนค่ำมืด ซึ่งไม่มีเด็กที่ไหนทำกัน การซ้อมแบบบ้าคลั่งเพิ่มเวลาให้กับตัวเอง